Hotline สายสุขภาพ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าตราคอดี้ไทย
เซนคาร์ลอส RECC อุ่นใจใกล้ชิดหมอ
และวันนี้นะคะ วิทยากรที่จะมาให้ข้อมูลความรู้กับเราเรื่องของ MRI ท่านเป็นกรรมการของบริษัท MRI ประชาชื่น อาจารย์สุภาพเงินถมค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ ไม่เคยเจออาจารย์นานมากหลายปีเลยนะคะ
ครับผม
ตอนนั้นไปเยี่ยมอาจารย์ที่ประชาชื่น
ครับผม
ไปดูเครื่อง MRI แล้วก็มีความรู้มากขึ้นเลยนะคะว่า MRI เขามีประโยชน์อย่างไร วันนี้อยากให้อาจารย์สุภาพได้มาให้ข้อมูลความรู้กับแฟนรายการ Hotline ค่ะ
ครับผม
ทุกครั้งเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยทำไมหมอต้องบอกว่าอ้าวคนนี้ไปตรวจด้วยเครื่อง MRI ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่า คืออะไรและมีข้อดีอย่างไร รู้แต่ว่าต้องเข้าไปในอุโมงค์แคบ
ปัจจุบันคนไข้นะครับเขามีความรู้มากจริงๆนะครับ
ๆค่ะ
แล้วก็มีความเข้าใจแล้วก็รู้จัก
ค่ะ
MRI กว้างขวาง
มากกว่าแต่ก่อน
ต้องยอมรับว่ากว้างขวางเหมือนสมัยก่อนเมื่อสัก30 ปีที่แล้วเนี่ย เวลาหมอบอกว่าให้ไปตรวจCT สแกนคนไข้จะทำหน้าง
ค่ะ
งงมากว่าเอ๊ะไปทำอะไร
ค่ะ อะไรสแกนสแกน
เครื่องมันเป็นอะไรสแกนก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย MRI เนี่ย ถูกใช้ในการเป็นเครื่องมือในการวินิจฉัยภาพอย่างกว้างขวางเพื่อเป็นภาพวินิจฉัยอันหนึ่งนะครับซึ่งก็
อืม
ด้วยความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็คือว่า ไม่มีรังสีนี่คือเด่นความเด่นของเขาเลย
ค่ะ ไม่มีรังสี
ใช่ครับตรวจได้บ่อยเท่าที่จำเป็น
ถ้าเทียบกับวิธีอื่น เช่นเอ็กซเรย์
ต้องมีรังสีครับ
ค่ะ
ถ้าตรวจบ่อยๆก็จะเป็นได้รับอันตรายเพิ่มขึ้นได้นะครับทีนี้
ค่ะ
ก็ต้องถามว่า MRI คือเครื่องอะไรนะครับ
ให้ดูหน้าตาก่อน
ก็ หน้าตามันก็จะเหมือนอุโมงค์นะเครื่องมือทางเอ็กซเรย์เนี่ยจะหน้าตาคล้ายๆกัน
อุโมงค์ที่เราต้อง ค่ะ ค่ะ
จะเหมือนอุโมงค์นะฮะเครื่องมือการฉายแสงก็อุโมงค์เครื่องมือเอ็กซเรย์ก็อุโมงค์นะครับ
ค่ะ
หรือว่า CT สแกนก็อุโมงค์ MRI ก็อุโมงค์นะฮะ
หน้าตาภายนอกแยกกันไม่ออกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ ก็คนไข้ก็จะเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่จำนวนหนึ่ง
เพราะเขาคล้ายกัน
ก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมมาตรวจที่นี่เร็วไปตรวจที่นู่นทำไมช้า
อ๋อ
ด้วยความที่เข้าใจว่าอุโมงค์มันเหมือนกันจริงๆแล้วไม่เหมือนนะครับ
ค่ะ ไม่เหมือนนะคะ
ครับ คุณหมอก็มักจะบอกคนไข้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือว่าเป็นอุโมงค์แม่เหล็กไปเอ็กซเรย์แม่เหล็กนะครับทำไมมันถึงราคาสูงกว่าก็เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กอะไรคุณหมอก็จะพยายามอธิบายนะครับทีนี้มาดูว่า
อ๋อ ค่ะ
ไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ย <coughs> มันถูกใช้เพื่อการวินิจฉัยเนี่ย มันมีศักยภาพมันเป็นเครื่องยังไงครับ มันก็เป็นเครื่องสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับข้างในมันก็จะเป็นอุโมงค์ยาวๆประมาณสัก150 เซนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ความกว้างอุโมงค์ก็ประมาณสัก60 เซนก็มี70 เซนติเมตรก็มีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอุโมงค์แบบเปิดก็มี
ก็เท่าขนาดตัวเราอะใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นในอุโมงค์มันก็จะมีสนามแม่เหล็กที่เปิดตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับในขณะที่ตรวจเนี่ยมันก็จะมีเสียงดัง นะครับมันเป็นการทำงานของอิเล็กทรอนิกส์ไม่มีอะไรเคลื่อนที่แล้วก็
อืม คลื่นแม่เหล็กไม่อันตรายใช่ไหมคะ
การ ไม่อันตรายครับไม่อันตรายครับก็เหมือนเราอยู่บนโลกก็จะได้รับสนามแม่เหล็กโลกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับทีนี้ การสร้างภาพมันเป็นยังไงจริงๆง่ายนิดเดียวนะครับก็คือว่าเขาก็อาศัยน้ำในร่างกายเรานี่แหละ
ค่ะ
เป็นตัวที่จะได้ภาพนะครับโดยการกระตุ้นด้วยตัวคลื่นวิทยุที่เขาสร้างขึ้น
ค่ะ
นะครับด้วยความถี่จำนวนหนึ่งนะครับไปกระตุ้นเสร็จก็ทำให้โมเลกุลของน้ำมันสั่นสะเทือน
น้ำในร่างกายเราเนี่ย
แล้วก็ ใช่ตัวสั่นสะเทือนแล้วก็มันก็เบี่ยงเบนออกไปจากจุดศูนย์กลางแล้วก็รับสัญญาณออกมาเมื่อเราหยุดกระตุ้น เพราะฉะนั้นสัญญาณภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะได้จากเนื้อเยื่อเลย
อืม ค่ะ
เนื้อเยื่อโดยตรงนะครับนั้นเนื้อเยื่อที่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหรือว่าเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆก็จะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้องอก ขนาดเล็กก้อนเนื้องอกขนาดใหญ่หรือเลือดที่ออกหรือว่ามี ลักษณะของก้อนรูปแบบต่างๆอย่างนี้นะครับ
โอ้สามารถที่จะตรวจแล้วก็เห็นภาพของเนื้อเยื่อซึ่งมันแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับคืออาจารย์ก็จะเปรียบเหมือนอย่างนี้ครับเหมือนเราผ่าแตงโมเข้าไปครับ MRI ก็เหมือนผ่าแตงโมแต่แตงโมไม่ถูกผ่า
ค่ะ
อย่างนั้นเลยก็จะเห็นเนื้อเยื่อตั้งแต่ไขมันกล้ามเนื้อเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับกระดูกสันหลังหรืออะไรอย่างนี้พวกนี้นะกระดูกไขกระดูกนะครับเส้นประสาทที่วิ่งออกวิ่งเข้าอย่างเงี้ยเห็นหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อาจารย์คะ MRI จุดเด่นของเขาเนี่ยตรวจตำแหน่งไหนอวัยวะตรงไหนได้บ้าง
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตรวจได้ผลดีได้ดีได้ภาพชัดแทบจะทุกอวัยวะก็จะมีอวัยวะอยู่สัก 2-3 แห่งนะครับที่ ตรวจได้อาจจะให้รายละเอียดไม่ดีนักนะครับเช่นการตรวจ ลำไส้ การตรวจ กระเพาะอาหาร
อืม
การตรวจลำไส้ใหญ่นะครับในส่วนต่างๆนี่นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะได้ไม่ดีนักเนื่องจากว่า อวัยวะเหล่านี้มีการเคลื่อนตัวตลอดเวลานะครับมันภาพก็จะมีการขยับ นะครับตลอดเวลานะครับเพราะนั้นความชัดก็จะลดลงนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการตรวจตัวเนื้อปอดตัวปอดเองนะครับเพราะว่าตัวปอดเองนี่มีแต่อากาศ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นน้ำตรงนั้นเนี่ยมีน้อยนะครับเพราะนั้นการให้สัญญาณ
ค่ะ
MRI เนี่ยก็จะได้ไม่ชัดนักนะครับ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือการดูผิวกระดูกแข็งๆนะครับ
ค่ะ
ที่แข็งๆเนี่ยก็จะมีน้ำน้อยเพราะนั้นก็จะให้สัญญาณที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็บริเวณที่มีโพรงอากาศอย่างเช่นไซนัสพวกเราเนี่ยนะฮะก็จะเห็นได้ไม่ชัดนัก
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้ามีรอยโรคมีก้อนเนื้องอกก็มองเห็นแต่ว่าตัวไซนัสเองเนี่ยหรือว่าทางเดินของไซนัสเองเนี่ยนะก็อาจจะเห็นได้ไม่ชัดที่เมื่อเทียบกับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นดีหมดเลยโดยเฉพาะในโรคระบบทางด้าน
อืม
สมองไขสันหลังระบบกล้ามเนื้อ ช่องท้องที่เป็นอวัยวะหลักๆเช่นตับเช่นต่อมลูกหมากเช่น
กระดูก ค่ะ
ตัว ท่อน้ำดีถุงน้ำดีอะไรพวกนี้เป็นต้นตับอ่อนเนี่ยดีหมดเลยครับแม้กระทั่งหัวใจก็ดีดีมากๆเลย
ค่ะ อ๋อเรียกว่าทุกอวัยวะในร่างกาย
ใช่ใช่ใช่
ยกเว้นอย่างกระดูกอันนี้ไม่
ตัวผิวกระดูกแข็งๆนะครับก็อาจจะเห็นไม่ชัดนักถ้าเทียบกับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับ
อ๋อเวลามีปัญหาเรื่องกระดูกเขาถึงจะบอกว่าไปเอ็กซเรย์
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ MRI
ใช่ครับแต่ถ้าสงสัยเนื้องอกกระดูกหรือกระดูกถูกทำลายด้วยอะไรก็ตามแต่เนี่ยภาวะกระดูกติดเชื้อเนี่ยต้องมาทำ
ค่ะ
MRI
ค่ะวันนี้เวลาเรามีจำกัดดังนั้นขอโฟกัสไปที่การตรวจหามะเร็ง
ครับผม
มะเร็งเวลาไปพบคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ครับ
แต่เมื่อไหร่คะอาจารย์ที่คุณหมอจะบอกว่าไปทำการตรวจด้วย MRI แล้วกันเพื่อที่จะเอามาวินิจฉัยโรคว่าเป็นอะไร
ครับ คือการตรวจมะเร็งเนี่ยการตรวจหามะเร็งเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ศูนย์ประชาชื่นจะ มีการตรวจอันหนึ่งเรียกว่าตรวจการคัดกรองหาก้อนเนื้องอกที่ ชี้บ่งว่าเป็นมะเร็ง ในโอกาสถัดไปนะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าการตรวจสแกนตั้งแต่ศีรษะ
ค่ะ ค่ะ
จรดเท้าเลยเขาเรียก whole body imaging นะครับ
ค่ะ อื
อันนี้ก็เป็นการตรวจคัดกรองเพื่อหาเนื้องอกหรือมะเร็งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม อ๋อจุดประสงค์ของ
มะเร็ง
MRI คือการตรวจคัดกรอง อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ป่วยแล้วไปตรวจใช่ไหมคะยังไม่มีอาการแล้วไปตรวจ
ใช่ครับใช่ครับใช่
หัวใจหลักเขาก็คือว่าการตรวจคัดกรองเหมือน check up สุขภาพ
ใช่ครับ ก็ MRI จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่คนไข้ถ้าไม่อยากไปตรวจ อย่างอื่นอยากจะเห็นภาพของตัวเองนะครับ
ค่ะ
เห็นภาพเหมือนเรายืนเลยนะฮะ
ค่ะ
เห็นภาพตั้งแต่ด้านหน้าไปด้านหลังด้านข้างไป อีกข้างหนึ่งนะครับเห็นกระดูกสันหลังนะครับอะไรพวกนี้นะครับเห็นตับ
ค่ะ
เห็นอวัยวะในภายในช่องท้องเนี่ยมันก็จะเป็นการที่จะ เป็นการสกรีนดู
ค่ะ
ว่าเอ๊ะเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงมีเนื้องอกขนาดเล็กเกิดขึ้นที่ไหนบ้างนี่นะครับก็จะสามารถ
ค่ะ
เป็นการคัดกรองได้เช่นเดียวกัน
ทีนี้ที่การเตรียมตัวเข้าไปตรวจเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอดอาหารไหมหรือว่าต้องงดอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วการเตรียมตัวนี้ง่ายมากเลยนะครับจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องอดอาหารนะครับ
ค่ะ
ทานยาทานอะไรได้ตามปกติเพียงแต่ว่ามีส่วนที่จะต้อง งดอาหารบ้างนะครับก็คือส่วนของการตรวจช่องท้องส่วนบนช่องท้องส่วนล่างนะครับเพราะว่าการตรวจบริเวณนี้อาจจะต้องมีการใช้ยาประกอบการตรวจร่วมด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามีอาหารเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดการสำลักไปอุดตันทางเดินท่อหายใจได้ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะคะอาจารย์หลังจากที่เราไปตรวจแล้วแล้วผลออกมาภาพออกมาแล้วซึ่งเราเห็นภาพเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรามีความผิดปกติอย่างไรบ้างต้องฟังรังสีแพทย์อธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งตรงนี้แหละสำคัญหากว่าปกติก็ดีไปแต่หากว่ามีอะไรที่ผิดปกติที่เราก็ไม่รู้ตัวอาการก็ยังไม่เกิดขึ้นด้วย รังสีแพทย์จะบอกเราเองว่าเริ่มเป็นโรคนี้ระยะที่เท่าไหร่และต้องทำการรักษาอย่างไรพักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
ถึงแม้จะอยู่ในวัยเกษียณ ดิฉันก็มีความสุขกับทุกสิ่งที่ได้ทำค่ะ และที่สำคัญดิฉันเองก็ทานถั่งเช่าคอดี้ไทย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นและวิจัยเองมานานกว่า 9 ปี
ถั่งเช่าคอดี้ไทยให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล สุดคุ้มซื้อ 3 กระปุกใหญ่แถมฟรี 1 กระปุกใหญ่ราคาเซ็ตละ 5,400 บาท หมดเขต 31 ธันวาคม 2566 โทร 0921210669 Line @cordythai
ที่เห็นทำงานเยอะไม่ได้ขยันหรอกนะคะ แต่ภาระเยอะค่ะ
ผู้หญิงยุค 2019 ก็ต้องแบบเนี้ย ชีวิตมนุษย์เงินเดือนก็แบบเนี้ย เอาโบนัสไปเลย 10 เดือน
พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้หลากหลายครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และเสริมด้วยพาโบรมีส่วนประกอบผงดอกคาโมไมล์และสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เช่นถั่งเช่า
พาโบล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
Hotline สายสุขภาพ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าตราคอดี้ไทย
เซนคาลอส RECC อุ่นใจใกล้ชิดหมอ
มาคุยกันต่อนะคะ เรื่องการตรวจด้วยเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้า MRI ซึ่งคนส่วนใหญ่นะปัจจุบันนี้ก็รู้จักเครื่องนี้เป็นอย่างดี แต่ว่าเขามีข้อดีที่แตกต่างไปจากเอ็กซเรย์หรือว่า CT สแกนที่อาจารย์สุภาพอธิบายไปแล้วด้วย ทีนี้หลังจากที่เราตรวจแล้วการแปลผล แพทย์ต้องเป็นคนแปลผลให้กับคนไข้ นะคะทีนี้ในการแปลผลนะดูภาพยังไงแล้วภาพเนี่ยมีความชัดเจน และมีความแม่นยำขนาดไหนคะอาจารย์
จริงๆแล้วการภาพ MRI เนี่ยนะครับก็จะมีจำนวนภาพเนี่ยมากน้อยไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับเทคนิค
ค่ะ ค่ะ
มีตั้งแต่300ภาพจนถึง หลายพันภาพ
โอ้โหตรวจ 1คน1 ตำแหน่งเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้น ใช่ครับหนึ่งตำแหน่งเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้ใช้ภาพหนึ่งภาพในการวินิจฉัยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีความสามารถในการชี้บ่งว่า สิ่งที่ปรากฏเนี่ยเป็นอะไร
ค่ะ
มันจะเป็นภาพที่มีความสอดคล้องกันทั้งหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่คุณหมอเนี่ยนั่งดูภาพเนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณสักหลายนาทีนะครับ หลายสิบนาทีนะครับเพราะว่าภาพมันเยอะแล้วก็การที่ทำภาพหลายแบบแบบนี้ก็ทำให้ผู้ป่วยได้รับรายละเอียด
อืม ค่ะ
ได้รับประโยชน์ได้รับการวินิจฉัยที่ครบถ้วน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยที่น่าจะถูกต้องและเพราะว่าภาพเนี่ยที่ได้เนี่ยแต่ละชนิดเนี่ย มีภาพหลายแบบมากของ MRI เวลาเราทำเคสหนึ่งเคสเนี่ยนะครับ
ค่ะให้อาจารย์ยกเคสกรณีที่คุณผู้หญิงมาตรวจช่องท้องไม่มีอาการอะไรเลยจู่ๆหลังจากที่ แพทย์รังสีได้แปลผลแล้ว บอกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นมะเร็งระยะต้นๆได้ด้วยเหรอคะ
จริงๆก็มีนะครับมีหลายกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการปวดท้องน้อยผู้หญิงนะครับก็จะมาด้วยท้องโตขึ้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มาตรวจก็จะพบว่ามีก้อนเนื้องอกขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่ช่องท้องส่วนล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พบว่า หลายครั้งที่คุณหมอก็จะพบว่าเป็นมะเร็งของรังไข่นะครับ
อืม
ที่ขยายใหญ่แล้วก็ ดันขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยก็มีพบได้บ่อยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ รู้ถึงขนาด ของมะเร็งของเนื้องอกเลยใช่ไหมคะว่ากี่เซนใหญ่แค่ไหน
ใช่ครับก็สามารถบอกได้เลยก็เหมือนเราหั่นแตงโมครับเราก็จะบอกได้ว่าถ้าหั่นด้านขวางมันขนาดเท่าไหร่หั่นด้านยาวขนาดเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราตัดภาพเราก็จะตัดทุกแนวเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นทุกซอกทุกมุมทุกแนว
ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่แค่แนวเดียวนะครับแนวตัดขวางนี่นะเราจะตัดแนวหน้าหลังแนวซ้ายไปขวาแนวบนลงล่างไงครับก็จะเอามาเปรียบเทียบกันเพื่อจะบอกว่า
้ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เห็นเนี่ย มันสอดคล้องกันหรือไม่ควรจะวินิจฉัยว่ายังไงนะครับ
ค่ะ หลังจากที่แพทย์รังสีแปลผลแบบนี้แล้วต้องส่งต่อยังไงสำหรับคนไข้คนนี้คะ
ทีนี้ก็จะมีสองแบบก็คือว่าถ้าผู้ป่วยมาเองไปตรวจเองเนี่ยอาจารย์รังสีแพทย์ก็จะเป็นคนแจ้งผล
ค่ะ
ให้ทราบนะครับว่า
ค่ะ
ที่มาตรวจกับอาการที่เป็นเนี่ยสอดคล้องกันหรือไม่
อืม
แล้ว พบอะไรแล้วก็จะรักษายังไงอาจารย์ก็จะเป็นผู้อธิบายนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ป่วยที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีใบสั่งของคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้ากลุ่มนี้ก็แพทย์เจ้าของไข้จะเป็นผู้บอกเอง
ค่ะ
เพราะว่าด้วยเหตุที่ว่าแพทย์เจ้าของไข้อาจจะมีข้อมูลอื่นประกอบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอาข้อมูลของภาพ MRI ไปประกอบแล้วก็จะ ชี้แจงอธิบายให้คนไข้ฟัง
เห็นความสำคัญของการตรวจ check up สุขภาพหรือว่าการตรวจเช็คประจำปีเลยนะคะอาจารย์สุภาพเพราะหากว่าเราตรวจแล้วพบความผิดปกติหรืออาจจะเห็นถึงร่องรอยโรคด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีต่อการวินิจฉัยและการวางแผนในการรักษาด้วยแต่อีกหนึ่งกรณีที่อาจารย์บอกว่าจะมีประโยชน์มากหากว่าเราป้องกันโรคร้ายเช่นโรคสโตรกก่อนได้
ครับผม ถูกครับ
ยังไงคะ
คือโรคนี้เนี่ย ภาวะการเป็น อัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะมันจะมีสัญญาณนำนะครับ
ค่ะ
มีสัญญาณนำถ้า เราสังเกตตัวเองนะครับว่ามีสัญญาณเหล่านี้เช่น หน้ามืดเป็นลม บ่อยๆนะครับ
บ่อยๆเป็นแล้วหายเหรอคะ
หรือ เป็นแล้วหายหรือ อยู่ๆแล้วแขนหรือขาอ่อนแรงแล้วสักพักก็หาย
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้นะครับ หรืออยู่ๆแล้วอาจจะมีลักษณะมุมปากตกสักพักก็หายอย่างนี้นะครับ
อุ้ยค่ะ
อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เป็นอาการนำ
อาการนำ
ถ้าเราไม่สังเกตนะครับไม่สังเกตตัวเองเนี่ยนะครับ เราก็ จะไม่ได้ป้องกันหรือไม่ได้ตรวจ
ปล่อยทิ้งไว้
ปล่อยทิ้งไว้ทีนี้ปัญหาของคนที่เป็นแล้วก็คือว่า ระยะเวลาที่ภาวะสมองขาดเลือดมันมีเวลาที่จะกู้สมองคืนเนี่ยอยู่ในระยะเวลาไม่เกิน 6-8 ชั่วโมง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกินจากนั้นเนี่ยโอกาสจะกู้คืนได้กลับมาได้เหมือนเดิมเนี่ยหรือใกล้เคียงเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างยาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันเนี่ย
ดีที่สุด
ดีที่สุดเลยเพราะว่าเวลาป้องกันยังไงก็คือ เราควรจะมีการตรวจ สมองหลอดเลือดสมอง
บางคนน่ะทั้งชีวิต 40-50 ปีไม่เคยตรวจเลยค่ะอาจารย์
ใช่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  คือหลอดเลือดเนี่ยมันพยากรณ์ได้ระดับหนึ่งเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุณหมอก็จะถาม อาการว่ามีอาการกลุ่มนี้ไหมอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ อา
ทีนี้หลอดเลือดเนี่ยมันก็จะมีว่าหลอดเลือดเริ่มมีการแข็งตัวมีลักษณะขรุขระ
ค่ะ ค่ะ
มีความหนามีการคือช่องทางเดินของหลอดเลือดเนี่ยมีความหนาขึ้นอย่างนี้นะครับ
อันนี้แหละเครื่อง MRI บอกได้เลยใช่ไหมคะ
บอกได้ครับไม่ต้องฉีดยาด้วย
อ๋อ
ไม่ต้องฉีดยาด้วยนะครับสามารถที่จะพยากรณ์หรือว่า ชี้บ่งถึงว่า เนี่ยในภายภาคหน้าโอกาสจะเกิดสโตรกเนี่ยมีโอกาสสูงอย่างนี้นะครับ
เห็นอาจารย์บอกว่าช่วยชีวิตหลายคนให้รอดจากสโตรกแล้ว
คือโดยประสบการณ์ส่วนตัวมีอยู่เคสหนึ่งอันนี้เป็นเคสจริงนะครับ
ค่ะ
ที่มีอาการสโตรกเนี่ยตอนประมาณ 11 โมง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำลุกไม่ขึ้นเขาก็บอกว่าผีเข้า
ค่ะ อืม
จริงๆไม่มีผีเข้าฮะกลางวัน 11 โมง
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่า เขาก็โทรมาหาผมนะครับที่ศูนย์ประชาชื่นผมก็เลยบอกว่าให้หามมาขึ้นรถ แล้ว
ค่ะ
มี contact ที่โรงพยาบาลไหนก็เข้าโรงพยาบาลนั้นก่อนแล้วก็แจ้งคุณหมอให้ส่งตรวจสมองเลย
ค่ะ
ก็เขาได้ตรวจประมาณสักบ่ายสอง
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้รับการรักษาทันท่วงทีนะครับ
ให้ยาทัน
ให้ยาทันอีก2 วันก็กลับบ้านเลย
โอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าไม่ทัน่
จากที แขนขาอ่อนแรงไปแล้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเคสจริงที่ตัวเองได้ประสบทีนี้ ก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้ว่าการเราต้องเป็นคนสังเกตอาการตัวเองนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีความเสี่ยงเช่นมีเบาหวานความดันไขมัน
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้นะครับ เราก็ควรจะตรวจสุขภาพตัวเองดูนะครับ
ค่ะ คำถามสุดท้ายอาจารย์คะซึ่งเราเข้าใจละแล้วก็เห็นถึงประโยชน์ของ MRI ละ แต่นี้คำถามก็คือว่าแล้วทำไมเราต้อง มาตรวจที่ประชาชื่นมีอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนไข้หรือว่าคนที่ต้องการตรวจ check up สุขภาพหรือว่ามีข้อดีอะไรสำหรับการให้บริการของประชาชื่น
ครับผมก็ศูนย์ประชาชื่น MRI นะครับก็เปิดมาตั้งแต่ปี 2539 ครับ ได้รับความไว้วางใจจากแพทย์แล้วก็จากผู้ป่วยนะครับจากบุคคลทั่วไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรามีหลายสาขาทั่วครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาค
ค่ะ
ปัจจุบันเรามีสาขาอยู่ประมาณสัก27 สาขามาปรึกษาแล้วก็สามารถนัดตรวจ ทั้งในระบบปกติแล้วก็ระบบออนไลน์
ค่ะ
นะครับมีเจ้าหน้าที่ระบบออนไลน์ที่จะให้คำปรึกษามีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะให้ความรู้ให้คำแนะนำที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าหลายเคสที่ อาจารย์ให้คำปรึกษาผู้ป่วยนะครับก็ไม่ได้ทำ MRI ทุกเคสนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เขาคือ MRI อาจจะไม่เหมาะกับเขาก็มีนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็จะให้คำปรึกษาที่เหมาะสมกับคนไข้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ขออีกคำถามหนึ่งนะคะหลายท่านคงอยากทราบนะคะตอบไม่ได้ไม่เป็นไรค่าใช้จ่ายในการตรวจเพราะว่าหลายคนบอกว่าเวลาไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็หลักหมื่นบางทีก็หลายหมื่นด้วย ที่ประชาชื่นราคาเป็นยังไงคะ
ค่าใช้จ่ายในการตรวจ MRI ก็ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าก็เราก็จะ อ้างอิงกับราคาของกรมบัญชีกลาง
ค่ะ
ที่ประกาศใช้ในระบบราชการนะครับ
ค่ะ
ราคาก็จะใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็
อืม
ที่สำคัญก็คือว่า เราไม่ได้ที่จะ เพิ่มราคาราคานี้เราใช้บางราคานี้ใช้มาตั้งแต่ปี 1988
หน่อยเห็น บางการตรวจบาง ราคา 7,500 ไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ก็มีครับก็มีแล้วแต่การตรวจนะครับทีนี้การตรวจมันก็จะมีหลายเนาะค่าตรวจส่วนเดียวตรวจ2ส่วนตรวจหลายส่วนนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นบ้างนะครับตามเหตุปัจจัย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ถ้าจะให้ดีก็โทรศัพท์สอบถามดีกว่าว่ามีอาการแบบไหนต้องการตรวจตรงไหนราคาเท่าไหร่ตอนนี้มีการจองการตรวจแบบออนไลน์ด้วยเดี๋ยวขึ้นให้นะคะว่าจะติดต่อได้ยังไงวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สุภาพเป็นอย่างยิ่งเลยที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเราโอกาสหน้าให้อาจารย์พาไปเยี่ยมชม
ใช่ครับใช่ครับ ก็มีครับ ใช่ครับ ยินดีครับ
ถึงอุโมงค์ถึงเครื่อง MRI เลยแล้วกันนะคะ
ยินดีครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะคะอาจารย์สุภาพเงินถมค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับ Hotline สายสุขภาพนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ